เออถามเบิ่งรู้ถามเบิ่งอ๋อฮ่าฮ่าพี่แชทวะเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งมึงมันบอกวันนี้เจอแต่คนโรคจิตเนอะ วาซาน แป๊บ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 กูกำลังจีบอยู่กูกำลังจีบอยู่ อ้าวเฮ้ยชื่อเนยว่ะชื่อชื่อน่ากินมากเลย ชื่อเนยชื่อเนย ทำไม ไม่ไม่ น้องเนยครับผมผมยอมติดคุกเพื่อ ผมยอมติดคุกเพื่อน้องนะครับ ต่อต่อต่อ ต่อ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  ต่อต่อ ต่อพี่ยอมคุก พี่พี่โกยอมคุกคุกคุกอะไรวะ เออ พี่โกยอมคุกคามน้องเนยเพื่อน้องเอ้ยจะพูดยังไงดีวะ แม่ รักแรก ไม่ไม่ไม่รักแรกมันก็เป็นอย่างนี้ รักแรกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> หยอก โอ้ย ร้อยครั้งแหละร้อยครั้งแหละ เย้พี่พี่พาวัน เอ้ยตั้มมึงมึงกระต่ายใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาชุดเต่า เอ้าตายเหรอปัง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 
First blood.
ฮะ เอ้ยเอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอากูซ้ำศพ เอากูลืมดูเกน กูลืมดูเกนเฮ้ยเราเราอยากดังไหมล่ะเราอยากดังไหมล่ะเดี๋ยวกูเป็นเด็กเกรียนให้ เฮ้ยเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นเด็กเกรียนให้ โอเคโอเค เฮ้ยกูอยากดัง กูอยากดัง กูอยากดังกูอยากดัง สู้ๆกูขอเก็บสอง สู้
First blood.
สู้สู้ๆกูขอเก็บสองสู้ กูมีก่อนเฮ้ย โอ้โห ไปเถอะเถอะ อ้าว เอ้า เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับ ทุกคนครับเราเจอแคนเอ่อ Mnj tv นะครับแคนหมูแดงนะครับ Y Y ยา โอ้ยไม่ สงสารหมูแน่หมูก็มีหมู หมูก็มี เออ อยากโดนแคน Mnj ตบปากว่ะ หยอก ไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเปิดโปรอ่ะ เฮ้ย บักมือ บักมือขวาโฟก
First blood.
บักมือขวาโฟก อุ้ยเพื่อนซ้ำกู
Double kill.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเก่งได้แค่นี้เปล่า โอ้ตัว น้อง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 นินโชว์หัวน้องนินโชว์หัว น้องนินโชว์หัวเลย หยอกพี่เฮ้ย แอะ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 อะไรป๊อบตามตาม โอ้ มามามาตาตานี้ขอทรมานได้ไหมตานี้ แค่นี้ เหลี่ยมเหลี่ยมเลยย่อย่อแล้วยิงย่อแล้วยิง ครับผม แคนแคนผู้แคนแคนเอ็มเจมีแต่ผู้หญิงว่ะเฮ้ยเอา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  มันยิงกูจะตายไอ้เวน <laughs> เฮ้ยไอ้เจนี่ได้ฆ่ากูเกิน เอาเอาแล้วมันจะมันทำอะไรวะ เอ้า ตั้มชุบหน่อย ตั้มชุบหน่อย บักตั้มชุบกูบักตั้มชุบกู
First blood.
อ้าวชนะแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย เอ้าเอ้า แคนเอ็มเจได้แค่นี้ทำไมไม่ไม่ชวนเลย